ขี้เหนียวมันมองหน้าให้เพื่อนมันน้อยไปเพื่อนๆเอ้ยเอาไปพอแล้วเดี๋ยวกินไม่เป็น
Four, two each.
เอาไปให้ใครไดแอนเหรอ
Nice.
เอาไปให้เมียเขาสองตัว เมียเพื่อนสองตัว กันสองตัวเนี่ยอันนี้มันมา กินกินอยู่พี่แอนดี้กินชอบจังเลยอย่างเงี้ยเอาเถอะให้เขาดูด้วยว่าเผ็ดไหมเนี่ย ชอบไหม
Mm. Yep.
เดี๋ยว I save for you นะ Yeah. สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ก่อนจะไปแปรรูปให้เขาสุกนะเพื่อนๆเขาก็จะตัวอย่างนี้จ้ะ แฟนพี่ชายเขาเอามาจากที่ทำงานเขาจากทุกคนอยู่ตรงบ่อตกปลาทีเนี้ยเขาไปดักกันได้เยอะเยอะเพื่อนๆเพราะว่ามันถ้าไม่ดักเอาขึ้นมากินเงี้ย มันจะไปกินปลาเพื่อนๆลูกปลาเล็กๆกันนะพวกลูกปลาพวกไข่ปลาอย่างเงี้ยจ้ะนะ เขาก็เลยแบบว่าเก็บมาพี่สายก็เลยแบ่งมาให้จอยจ้ะเพราะว่าพ่อใหญ่ไหมเขาเอามาเยอะเพื่อนๆนะเขาเอามาเยอะที่แบบเขาเรียกเล็กตกปลาเพื่อนๆนะนี่แหละจอยถ่ายให้ทุกคนได้ดูก่อน ก่อนจะไปแปรรูปเป็นอาหาร นี่ เต็มเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆ มันกำลังอ่อนปอกเนี่ยเพื่อนๆกำลังตัวอ่อนๆอยู่เลยเนี่ย ตัวอ่อนๆมันจะไม่มีแรงแล้วนะ <laughs> เพื่อนๆนะ นี่พี่สายเอามาให้แอนดี้กินไหม
Yeah.
เนี่ยเอาพริกสิ
No, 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 no.
กลัวเหรอ <laughs> แอนดี้กลัวแอนดี้กลัว
Hey, look.
ดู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 ทุกคนดู
Dead already.
ไหนเอาใหม่ดูสิตายยังนอนเฉยๆหลับดูสิ
That one's just having a kip.
the eye
Mm.
What you call?
Crayfish, I think they are.
Crayfish จ้ะ
I think so.
โอเค นี่ทุกคน crayfish นู่นน่ะ สุกแล้วจ้ะทุกคน นี่ นี่จ้ะ น้ำจิ้มแซ่บๆ แล้วก็นี่ สามีจอยเขาเห็นโอ้โห ตื่นเต้นอยู่ นี่จ้ะทุกคน ได้ถาดหนึ่งเต็มๆเลย นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดที่ทำมาเด้อจ้ะเด้อมากินด้วยกัน แซ่บๆเลยจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ทุกคน นู่น ถาดเบลเลอร์เบลเลอร์เลย เขาเรียก crayfish อะไรสักอย่างนี่แหละเพื่อนๆเลยจอยก็เรียกไม่ถูกเนาะ มาจ้ะ มากินกัน พี่สายเอามาให้ จอยก็ได้ต้มแล้วจ้ะ สามีจอยไม่รู้เขาจะกินหรือเปล่านะ น้องแอนนะคงจะกินอยู่จ้ะอู้ดู น่ากินมากๆ มันโอ้โห วันนี้ก็จะคุยเรื่องแฟนน้องแอนเนาะ นางเป็นโรคเดียวกับพี่แอนดี้เพื่อนๆนะ นางเป็นโรคซึมเศร้า แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นทำร้ายตัวเองไง นางมีอะไรนางจะคุยกับน้องแอน กล้าคุยกับน้องแอน กล้าเล่าให้น้องแอนฟัง แล้วกับแม่เขา กับคนอื่นเขาก็ไม่ค่อยกล้าพูด เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่ะ หรือใครที่ไม่เคยเป็นน่ะ เขาจะไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับการเป็นโรคซึมเศร้านะเพื่อนๆนะ แต่เขายังไม่ถึงขั้นที่ทำร้ายตัวเองนะ เขามีความกดดันจากที่ทำงานเขา น้องแอนเล่าให้ฟัง งานส่งของอะเพื่อนๆนะ มันก็เลยแบบว่ามีความกดดัน อร่อย มีความกดดันจากที่ทำงาน อร่อยเด้พี่สายเอ้ย ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆไหม เรามาเล่าเรื่องน้องแอนต่อ ก่อนที่นางจะมาได้ยิน แล้วทีนี้คือเขาก็จะเล่าเรื่องให้น้องแอนฟัง ค่อยๆเล่าเหมือนพี่แอนดี้เป็นนะจ๊ะ ค่อยๆเปิดใจพูดคุย แต่ว่านางนี่ติดน้องแอนมากเพื่อนๆนะ วันนี้ก็จะมาทานข้าวที่บ้าน น้องแอนทำให้เขากิน เพราะว่าตอนไปเนี่ย มีแต่เขาทำให้น้องแอนกินนะ ทีนี้ที่วันนี้น้องแอนจะทำให้ ครั้งแรกที่เขามากินข้าวที่บ้าน นั่นแหละ พี่แอนดี้ก็เลยแบบว่า บอกน้องแอนบอกว่าให้บอกเขาว่าถ้ามีอะไรอยากจะคุยอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เขาคุยกับพี่แอนดี้ เพราะว่าพี่แอนดี้ก็เป็นเหมือนกัน พี่แอนดี้ก็บอกว่ามีอะไรก็คุยกับเขาได้ คือบอกลูกเรานะ ให้บอกเขา แต่ไม่รู้ว่า น้องแอนก็ยังไม่กล้าบอกหรอกเพื่อนๆ เพราะบางทีเขาก็ไม่อยากให้ใครรับรู้ รอให้เขาพูดเองดีกว่า <laughs> กัดออก ฟันหลุดเนาะ อร่อยเพื่อนๆสดๆ มันกินได้แต่ตัวตรงเนี้ย เนี่ย กินได้แต่ช่วงตัวตรงเนี้ย ช่วงหัวมันก็กินไม่ได้เพื่อนๆ มันไม่มีเนื้อมีหนัง นั่นแหละ ก็ดีแล้วแต่ที่ว่าเขาไว้ใจน้องแอน แล้วปรึกษาน้องแอน คุยให้น้องแอนฟังอะนะ เพราะว่าน้องแอนก็มีประสบการณ์เนาะ พ่อป่วยเป็นเหมือนกันอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นมากกว่า เขาก็มีประสบการณ์ที่เล่าให้ได้ยินเปล่าล่ะ ลงมาแล้วนะ จะพูดอะไรก็หวนลงมาเชียว น้องแอนนะเขามีประสบการณ์ที่รับฟังจากพ่อเนาะ เพราะว่าพ่อเป็นไง พ่อป่วย ก็ผ่านประสบการณ์ที่ว่าคอยเป็นผู้รับฟังที่ดีอะจ้ะ อย่างเงี้ยเพื่อนๆคุยอย่างเงี้ยหมาก็จะวิ่งมาอย่างเงี้ยเห่าอย่างเงี้ย มัน แต่ทำไงได้เนาะรักกันก็ต้องรับฟังกันไปอาจารย์ทุกคนดูแล อนาคตข้างหน้าเขาจะคบกันต่อหรือเขาจะเป็นยังไงเราก็ พูดไม่ได้อนาคตก็คืออนาคต แค่ตรงนี้เขาทำให้ลูกเรามีความสุข ทำให้ลูกเรายิ้มได้ นะ อนาคตจะอยู่กันยาวจนแก่จนเฒ่าหรือ อนาคตจะเลิกกันอันนี้มันก็ห้ามชะตาชีวิตไม่ได้จ้ะทุกคน สิ่งที่จอยคิดนะสิ่งที่จอยบอกลูกอะ เอาปัจจุบันเนี่ยทำให้ตัวเองมีความสุข ใส่ใจกันให้เต็มที่อย่างเงี้ย แต่เขาก็ทำสิ่งเล็กๆน้อยๆให้น้องแอนนี่เพื่อนๆเอ้ยน้องแอนก็ภูมิใจอยู่ เสียงลูกจอยมาละ เออ เสียงมาละ มาแล้วก็ต้องหยุดพูดก่อน มาทุกคน แอน your friend gone now.
Oh no.
You want try huh?
No, thank you. It's all right, Mum. It's all right.
I save for you later, yeah. I not eat on.
It's all right.
Okay, go do what you want to do. Shut the door, please. Thank you. นางเลิกงานทำอาหารแล้วตอนเนี้ย ทำอาหารให้ ผู้บ่าวให้แม่ให้พ่อ แต่เราก็ไม่มานั่งเฝ้าเขาหรอกเพื่อนๆเขาปล่อยให้เขาอยู่กันสองคนเนี่ยกินข้าวกินปลา พ่อเขาก็จะออกไปเดินจอยก็จะนั่งอยู่ในมุมของจอย แล้วค่อยแบ่งให้เขา อร่อย เปลือก ไม่ได้เอา ถาดมาไอ้นี่เพื่อนๆ ถาดมาใส่ นั่นแหละเราก็บอกลูกว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดเขาก็คิดกันอย่างเงี้ย วางแผนจนไปอยากมีลูกมีเต้าหนูได้ฝ่ายชายนะน้องแอนบอก อยากมีลูกมีเต้า เนาะความรักเพื่อนๆ ปล่อยเขาเถอะ เราก็เคยผ่านการมีคู่ครองมาละ สามีแน่เลยเนี่ยมาละ มา มา
Hello, huh?
เออฮัลโหลฮะสวัสดีครับยังไงมา สวัสดีครับ
Sunday.
You try ไหม
No, thanks.
เอาดิตวิดอ่ะ
Go on then.
1 minute darling.
Wow.
It's very fresh.
I know. They are fresh, them, aren't they?
อืมพี่อันนี้จะลองกินจ้ะ มันก็เหมือนกุ้งอะกุ้งนะ
That bit.
โอ้ยให้ติดมันก็ไม่เอาอีก เอาเนี่ยเอา
Dip, dip.
เออ ดิบๆมากินกับพริกด้วยอ่ะ
Nice.
ยังไม่กินเลยไนท์ได้ไง
Mm.
ชอบไหม
Oh,
ชอบน้ำพริกหรือเปล่า You think อะไร
nice. Very tasty.
เหมือน lobster ไหม
Crayfish.
เออเหมือนไหม Same ดู สิ
Same here.
Same prawn เอา I think taste สิ
I'll take one off for Glenn.
Same but นั่น get some นั่น go get some box or whatever for กันเดี๋ยวให้เพื่อนลอง ชอบนางชอบกินน้ำจิ้มเผ็ดๆนะเพื่อนๆนะซีฟู้ดอ่ะ
Is Anne back from work?
โอ้ she upstairs นู่น She in her bedroom.
All right, she's come back early.
เออ she just come back อันนี้เอ้ยเอา มา
Anne, did you want to go out? All right.
โอ้แย่เสียงบอก ถามลูกว่าเธอเขาจะออกข้างนอกไหม รถนางอยู่ในอู่เพื่อนๆ มันอะไรมันหลุด อะไรสักอย่างนี่แหละรอให้เขาทำให้ก็เลยไปกับพ่อ พ่อพาไป เอาอีกไหมแอนดี้
One second, I'm just putting this in the fridge and I'll get a box.
นะยูจะกินอีกไหม
Just a minute.
มันกัดออกมันไม่กินมันไม่กินมัน มันนึกว่าเป็นขี้ไอ้ขี้กุ้งเพื่อนๆขี้ไอ้ตัวเนี้ย อันนี้ก็ครั้งแรกที่เขากินนั่นแหละ เออ กินยากอยู่ มันกระจัดกระจายเลย
Do you want to go out? I was going to say, I thought you were. You like you finish early? You said you've got a big day. That's good then, isn't it? I've just got to go to Glen's as well.
เอ้ยกินจอยทั้งใจนั่งกัดกันใหญ่เลยเนี่ย
Well,
ออก bag and they get the bag โอ้
Freezer bag.
เออจะไปให้เพื่อนเพื่อนจะกินเป็นไหม You think can eat or not?
Yeah, well, he'll peel it, won't he?
Just peel it in here.
Yeah.
อ่ะพอไหมขี้เหนียวมันมองหน้าให้เพื่อนมันน้อยไปอีกเพื่อนๆเอ้ยเอาไปพอแล้วเดี๋ยวกินไม่เป็น
Four, two each.
อือฮึเอาไปให้ใครไดแอนเหรอ
Nice.
เอาไปให้เมียเขาสองตัว เมียเพื่อนสองตัว กันสองตัวเนี่ยอันนี้มันมากินกินอยู่พี่แอนดี้กินชอบจังเลยอย่างเงี้ยเอาเถอะให้เขาดูด้วยว่าเผ็ดไหมเนี่ยอืมชอบไหม
Mm. Yep.
เดี๋ยว I save for you นะ
Yeah.
Yeah. <laughs> อันนี้ขอถุงอีกสักถุงหน่อยสิ Can I have one more? อันนี้ get one more bag for me, please.
Oh man, I want to go out.
โอ้ยเนาะ วุ่นวายจริงๆ ขอถุงหน่อย ลีลามาเถอะ
There you go, I got darkling.
โอเค thank you I save some for you.
Yeah.
เออเออ yeah
Her.
เออ กิน
And Nan as well.
เอ้ยเนอะแล้วลูกด้วยก็ใครจะไปกินหมดล่ะ กลัวเราจะไม่เอาไว้ให้ลูก
Her.
ไม่ให้เขากินกิน
What's Carnucci?
มองน้องแอนน้องแอนตอนเห็นตัวตัวเป็นๆนะมันมานั่งคุย กับไอ้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยกับไอ้ตัวเนี้ย แล้วแกะไว้ให้พี่แอนดี้ก่อนเพื่อนๆนางกิน แกะให้เขาก่อน กินอยู่ตอนนี้กินอยู่ แล้วก็กินหัวไป อันนี้แกะ แต่เขาไม่กินไอ้นี่นะเพื่อนๆเห็นตัวเอาปากกัดเนี่ยเพราะว่ามันฉีกไม่ได้มันจะมุ่น เราต้องปากกัด เครเฟสเนี่ยมันไปละ โอ้ย อันดีเอ้ย ต้องซื้อของมาทำอาหารใส่ของไม่พอ มันเห็นเหลืองๆมันคิดว่าเป็นขี้กุ้งเพื่อนๆ ก็กินก่อน นี่กินหัวมันอย่างเงี้ย เงี้ย โอ้ย แซ่บ อ่ะเอากล่องมาละ แกะให้สามี นางจะกิน ไอหัวเราสงสัยจะกินหัวดูสถานการณ์ละ หัวมันก็ไม่ค่อยมีเนื้อนะ เขากินก็แกะให้เขาเพื่อนๆเลยเป็นเมียที่ดีแล้วก็เนาะ น้องแอนก็เดี๋ยวให้เขาแกะกินเองน้องแอนเขาเก่งเรื่องกินของพวกนี้อย่างเงี้ย นาง อันนี้อยู่แล้วจอยก็จะตัดหัวอย่างเงี้ย เราก็จะได้กินแต่อย่างเงี้ยทุกคน ไอตัวมันก็สามีกินไป น่าจะ เพราะว่า น้องแอนก็ทำงานหนักเนาะทำงาน8 ชั่วโมงอะ บางทีก็ทำโอทีก็10 ชั่วโมง ต่อวัน ส่วนแฟนเขาก็ขับรถส่งของเพื่อนๆของบริษัทเอกชน ส่งของ เอกชนจ้ะนะ มันจะมีบริษัทเอกชนอยู่เขาก็ขับรถส่งของจ้ะทุกคน แล้วทีนี้กว่าเขาจะเลิกงานมันก็ ค่ำน่ะ ตื่นแต่เช้าทำ แล้วก็เลิกงานเย็น แล้วมันมีความกดดันนะจากการส่งของจ้ะ จากเจ้านายจาก การส่งของอะมันกดดันเพื่อนๆ นางก็เลยเป็นไอ้นี่แหละ เห็นแต่นางบ่นนะ นางบ่นให้ลูกสาวจอยฟัง ลูกบอกว่า เขา เครียดเรื่องงาน งานหนัก ขับรถทั้งวันเพื่อนๆ ส่งของตามบ้านคนน่ะ เห็นอะไรก็แบบว่าไปออกไปข้างนอกกันเงี้ย นางก็จะแบบว่าเหมือนกับว่า spoil ลูกเราอะนะ อยากให้ลูกเรากินนู่นซื้อนู่นซื้อนี่ให้อะนะ แต่ลูกเราก็แบบว่า ถ้าเขามารับอย่างเงี้ยเนาะ ขับรถมารับ ออกไปข้างนอกบางทีลูกจอยก็จะซื้ออาหาร แต่เขาก็ไม่ค่อยยอมให้ลูกจอยออกหรอกแต่ลูกจอยเป็นคนที่แบบว่า มันไม่แฟร์เพื่อนๆคบกันอะมันไม่แฟร์จะให้แต่เขาออกคนเดียวก็ไม่ใช่ กินด้วยเด้อ ก็ดีแล้วแหละรู้จัก ดูแลกันก็โอเค นี่ เดี๋ยวจอยแกะอีกตัวหนึ่งจอยก็จะขอลาคลิปแล้วทุกคนมันจะยาว ก็เล่าแค่นี้ก่อนเพื่อนๆ อื้อหือ เจ็บหัว โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย